หน่วยต้นไม้ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ เรื่องการเจริญเติบโตของต้นไม้ และการดูแลรักษาต้นไม้ ห้องเรียนครูจ๋า ชั้นอนุบาลปีที่3/4สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ ครูจ๋าจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้ และการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ ครูจ๋าจะยกตัวอย่างนะคะ การเจริญเติบโตของต้นมะเขือเทศค่ะเด็กๆ ต้นมะเขือเทศ จะมีการเจริญเติบโต แบ่งออกเป็น 6 ระยะนะคะเด็กๆ ระยะที่ 1 ก็จะนำเมล็ดไปปลูกนะคะ ระยะที่ 2 เป็นระยะต้นอ่อนค่ะ ระยะที่ 3 เป็นต้นกล้านะคะ ค่อยๆเจริญเติบโตขึ้น ระยะที่ 4 ก็จะเริ่มออกดอกนะคะ ออกดอกสีเหลืองสวยมากเลยค่ะ ระยะที่ 5 ก็เริ่มจะมีผลนะคะ จากลำต้นที่โตก็จะมีผลสีเขียวสีเหลือง และระยะสุดท้ายนะคะ เป็นระยะที่ 6 ระยะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะ ผลไม้มะเขือเทศก็จะมีลูกสีแดงสดใส น่ารับประทาน เห็นไหมคะ เหมือนที่ครูจ๋าเคยได้สอนเด็กๆไว้ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของมะเขือเทศ ไปแล้วนะคะ เมื่อผลมันออกมาก็จะทำให้เรานำไปรับประทานได้ ก็จะเป็นประเภทต้นไม้ไม้ผลนะคะ ที่ครูจ๋าได้สอนเด็กๆ ครูจ๋าให้เด็กๆนำไปทำอะไรรับประทานนะคะเด็กๆ สปาเกตตี้ น้ำมะเขือเทศ แซนด์วิช เด็กๆยังจำได้ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เมื่อ เด็กๆรู้จักการเจริญเติบโตของ ต้นไม้แล้วนะคะ โดยครูยกตัวอย่าง ต้นมะเขือเทศมาให้เด็กๆได้ดู ต่อไปเราก็จะมาดู เรียนรู้เกี่ยวกับ การดูแล รักษาต้นไม้นะคะ ต้นไม้ทุกชนิด ต้องการดูแลรักษา ถ้าเราไม่ดูแลรักษา ต้นไม้ก็อาจจะเหี่ยวเฉาหรือตายได้ ครูจ๋า มีวิธีดูแลรักษาต้นไม้ ดังนี้ค่ะ เมื่อปลูกต้นไม้เสร็จแล้ว ครูจ๋า ก็หมั่น รดน้ำต้นไม้ 2 ครูก็จะพรวนดินนะคะเด็กๆ 3 เมื่อคุณครูพรวนดินแล้ว คุณครูก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เพื่อให้ ต้นไม้ได้รับสารอาหาร และสุดท้ายก็คือ เมื่อใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้นพืชของเรากำลังเจริญเติบโต ก็มีอะไรคะ วัชพืชค่ะเด็กๆ เมื่อมีวัชพืช คุณครูก็ กำจัดวัชพืชโดยการถอนหญ้าออกจากต้นไม้ของคุณครูนะคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเรามาทำกิจกรรมท้ายบทเรียนกันดีกว่านะคะ กิจกรรมท้ายบทเรียนวันนี้ ครูจ๋าถามเด็กๆว่า ต้นมะเขือเทศ ใช้ อะไรปลูกคะ ข้อ 2 ผลของ มะเขือเทศ นำไป ทำอาหารอะไรได้บ้าง ค่ะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนำอะไรคะ ใบงานแบบเสริมประสบการณ์ใบที่ 3 ขึ้นมาค่ะ เด็กๆเตรียมพร้อมหรือยังคะ หยิบขึ้นมาหรือยังคะ ใบงานแบบเสริมประสบการณ์ใบที่ 3 นะคะ เตรียมไว้เดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันในคลิปหน้าเลยนะคะ สำหรับ คลิปนี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของต้นไม้และการดูบำรุงดูแลรักษาแล้วนะคะ ครูจ๋าขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ